เราไปที่ไหนเราพูดจริงๆเราไม่โอ้ไม่อวดเอาของจริงออกแสดงต่อโลก ว่าเราไปด้วยความเมตตาล้วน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  ตลอดเลย เมื่อควรจะสงเคราะห์ได้มากน้อยอย่างไรจะออกทันทีทันที เป็นแต่เพียงว่าสิ่งที่จะสงเคราะห์ มันมีมากน้อยเพียงไรเท่านั้น นั่นแหละความเมตตาสงสาร มันเป็นพื้นฐานอยู่เลย เมื่อเราเมื่อเราเอามาเทียบกันนะ คำว่าโลกกับธรรม ตามธรรมดาของโลกเรียกว่าเป็นพื้นเพของกิเลส ซึ่งผสมผสานไปด้วยความสุขมากยิ่งกว่าความสุข ความสุขได้มาจากกิเลสที่มันล่อลวง ต้มตุ๋น ให้เพลิดให้เพลินให้หวังนั้นหวังนี้ จิตใจของสัตว์โลกก็ต้องวิ่งไปตามวิ่งไปตามเพราะหาที่ยึดที่เกาะ ก็วิ่งไปตาม อืมก็วิ่งไปตามที่ปรากฏผลขึ้นมาก็มักจากความผิดหวังผิดหวัง มันทุกข์มากแล้วยังสร้างความหวังให้ ตลอดนะเรื่องความหวังนี้ตลอดเลย สร้างในหัวใจสัตว์ เมื่อหวังนั้นหวังนี้ไม่มากก็น้อยมันมีความหวังเป็นความหิวโหยอยู่ด้วยความหวังตลอดเวลา มากน้อยต่างกันเพียงเท่านั้นนะ มันมีความทุกข์มันจึงดีด กันตัวของมันไปอยู่เรื่อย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  นี่เรียกว่าโลก เราหวังก็หวังทางกิเลส ทีนี้ ที่เรียกว่าธรรมนั้น หวังไปทางอรรถทางธรรม หวังมากหวังน้อยความสุขหนุนกันไปหนุนกันไปไม่มีความทุกข์ สอดแทรกไปตามหวังเหมือนความหวังของกิเลสที่สร้าง ไว้บนหัวใจสัตว์แล้วดึง ใจสัตว์ออกไปตามความหวังนั้นแล้วก็มีตั้งแต่ความทุกข์ ส่วนความหวังในธรรมหวังมากหวังน้อยนี่ ไม่ไม่มีที่แทรกซึมแทรกซึม หวังมากหวังน้อยนั่นแหละเชื้อแห่งความสุขจะติดไปด้วยติดไปด้วย คนเราเมื่อมีความหวังมากน้อยความขวนขวายต้องเป็นไปตามความหวัง ถ้าไม่หวังเลยนะ มันก็ไม่ใช่คนตายมันก็ต้องมีอยู่เป็นธรรมดา แต่ส่วนมากต่อมากมีแต่ความหวัง ไปทางกิเลสเพราะมันมีอำนาจมากในหัวใจสัตว์ นี่เอาธรรมมาทัดมาเทียบมาจับให้พี่น้องหลายฟังมีหลวงตาตายแล้วจะไม่มีใครพูดนะนี่เอาออกจากนี้ยันกันเทียบกันทันทีทันที ไม่สงสัยไม่ไปถามใครเลย พูดแล้วสาธุก็พระพุทธเจ้าประทับพระนาก็ไม่ทูลถามพระองค์สอนให้รู้จริงเห็นจริงอย่างนี้ไปถามพระองค์ไง พอเจอเข้าไปปั๊บสันทิฏฐิโกสันทิฏฐิโกจะบอกในตัว พร้อมพร้อมเลยนั่น ถ้าจะไปทูลถามพระเจ้าอยู่ คำว่าสันทิฏฐิโกก็ไม่มีความหมาย ไม่ศักดิ์สิทธิ์สิ นี่ความหวังในธรรมกับความหวังทางโลก ต่างกันอย่างนี้ความหวังนี่เป็นสาเหตุ ที่ใช้สัตว์หมุนไปตาม เขาหวังไปทางไหน มากน้อยเพียงไรมันก็หมุนไปตามนั้นพอหวังไปทางธรรมก็ไปตามธรรมมากน้อยเพียงไรก็ไปตามธรรม แล้วเพิ่มความสุขขึ้นเรื่อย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  หวังตั้งแต่หวังบุญหวังกุศล ผลทานแม้ไปได้ไปสวรรค์นิพพานดัง ที่ท่านแสดงไว้เลยมีความสุขในภพชาติของตนด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่สร้างไว้ก็ยังดีนี่ เบื้องต้นหวังแค่นี้ก่อนนะ พอได้มาความหวังนี้เพิ่มพูนหนุนความหวัง ให้เป็นความสุขนี่มากขึ้นมากขึ้นหนุนขึ้นหนุนขึ้นนะ อืม นี่เราก็พูด เพราะเป็นอาจารย์ของท่านทั้งหลาย แล้ว เรียกว่าธรรมนี่เป็นครูเป็นอาจารย์แล้วเรานำธรรมมาเป็นอาจารย์สอนท่านทั้งหลายนะ ดังที่เคยพูด ว่าบวชทีแรกก็ อยากไปสวรรค์ว่างั้นนะ บวชไปอ่านธรรมวินัยไปไหน เนี่ยไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนั้นความสุขยิ่งกว่ากันไปอย่างนั้นอายุยืนนานท่านบอกไว้ในสวรรค์ยืนนาน นี่จากนั้นกับพรหมโลก แม้ชั้นต่ำของพรหมโลกยังสูงกว่าสวรรค์นี่ทีนี้อยากไปพรหมโลก เอานะนี่พูดออกมาถอดออกมา ในหัวใจที่มันริเริ่มคิดเบื้องต้นตั้งแต่เข้าไปบวชนะ นี่พอถึงชั้นพรหมพรหมโลก พรหมโลกนี่ก็มีอายุอายุยืนนานยิ่งกว่าสวรรค์หกชั้นขึ้นไปอีกแม้ชั้นต่ำของพรหมโลกก็สูงกว่านี้ก็คิดอยากไปพรหมโลก เจ็ดหมื่นปีแปดหมื่นปีเก้าหมื่นปีทิพย์ไม่ใช่ปีเรานะ สูงขึ้นสูงขึ้น แล้วก็ถึงจะเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายนี่อันหนึ่งมันมาสะดุดใจ นั้นท่านก็บอกนิพพาน จากนั้นก็นิพพาน อันนิพพานนี้ไม่มีอะไรบกพร่องเลยว่า สมบูรณ์พูนผล เมื่อใครถึงนิพพานแล้วเรียกว่าหมดทุกข์ถึงบรมสุข นี่จิตมันก็ หมุนเข้าไปหานิพพานโอ้ยนี่ยังจะกลับมาอีกกี่ปีกี่เดือนมันยังจะกลับมา ไปนิพพานไม่กลับดีกว่านี่นี่แหละมันหมุนจิตนะ หมุนไปทางธรรม จากนั้นก็ได้ ศึกษาไปปฏิบัติไป จนกระทั่งเข้าถึงจุดที่มุ่งต่อนิพพานอย่างเดียว อย่างอื่นไม่ไป นิพพานก็คืออรหันต์เท่านั้นถึงจะถึงนิพพานได้ มันจะหมุนติ้วแหละทีนี้หมุนเข้าไปเรื่อยๆหมุนติ้วในธรรมดาด้วยความหวังนี่เป็นอย่างหนึ่งนะ หมุนติ้วทั้งความหวังทั้งเหตุทั้งผลหมุนกันไปหมุนกันไปให้เห็นผลประจักษ์ประจักษ์ประจักษ์อันนี้ยิ่งหมุนใหญ่เลยนะ นี่แหละที่นี่ หมุนความหวังอันนี้หวังอย่างแรงกล้าหวังเอาชีวิตเข้าแลกเลย ตายเท่านั้นตายเท่านั้นไม่ตายให้ถึงให้ถึงอย่างเดียวที่จะถอยกลับไม่มีแล้วนั่น นี่เรียกว่าความหวังความหวังเลยหมุนหมุนจนเป็นความเพียรอัตโนมัติ อย่างที่พูดให้ท่านทั้งหลายฟังสัน ท่านว่า สติปัญญาอัตโนมัตินี่แหละถึงความเพียร ที่ก้าวนี้เรียกว่าถอยไม่ได้เลย นี่ความความความหมุนอันนี้เรียกว่าแรงกล้าสุดยอดเลยจะนะหมุนติ้วติ้วติ้ว สุดท้ายจน ไม่มี เวลาจะหลับจะนอน นอนความความหมุนมันไม่ถอย ฆ่ากิเลสแล้วที่จะไปนิพพานต้องเหยียบกิเลสฟันกิเลสเลย มันไม่มีถอยการฟันกิเลสโผล่มาหน้าไหนฟาดขาดสะบั้นขาดสะบั้น เรื่อยความมุ่งยิ่ง ประหนึ่งว่านิพพานอยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมนี่แหละที่มันรุนแรงมากท่านทั้งหลายให้ฟังท่าละ คำพูดอย่างนี้จะไม่มีใครพูด เรารู้สึกจะเป็นอย่างนั้นแต่เขาก็จะมีบ้าง เราก็ไม่เคยได้ยินก็มี ตั้งแต่ท่านแสดงไว้กลางๆว่า อัตโนมัติเท่านั้นเวลามันมาเข้ากับตัวมันก็แยกได้เลยทีเดียว สติปัญญาอัตโนมัติ มหาสติมหาปัญญา ท่านก็พูดไว้เพียงเท่านั้นในตำราท่านพูดไว้แล้วตำรานั้นพูดไว้แล้ว แต่เมื่อมันไม่มีสักขีพยานมันก็ไม่มีรสมีชาติ อันแหลมคม และดื่มด่ำใช่ไหมล่ะเมื่อมันรับกันแล้วมันก็มีรสมีชาติหมุนกันเข้าเลยล่ะ นี่แหละความหวังพูดให้ท่านทั้งหลายฟัง หวังจนกระทั่งถึงที่ว่า กิเลสกิเลสขาดสะบั้นลงไป พอกิเลสขาดสะบั้นลงไปนั้น ความหวัง ดับ ดับเองเป็นเองพอเนี่ยเอาความพอมาแทนปุ๊บ คำว่าพอนี่ก็ไม่ใช่พออย่างโลกพอกันพอที่เลิศเลยพอนอกสมมุติไม่ใช่พออย่างในสมมุติอย่างโลกที่รู้กันเห็นกันเป็นกันอยู่ ความพอในความสิ้นกิเลสนี้พออย่างเลิศเลย เดี๋ยวนี้ความหวังหมดไม่มีอะไรเหลือเลย ในโลกธาตุนี้ไม่ปรากฏว่าอยากอะไรอีกเลย และเมื่อไม่มีความอยากทั้งฝ่ายดีฝ่ายชั่วก็ไม่มีอะไรกวนใจ ฝ่ายดีก็กวนกวนเพื่อดีขึ้นไปนั่นเองฝ่ายชั่วก็กวนท่านจึงบอกว่าปุญญาปาปะปะหินะบุคคล พิมผู้มีบุญและบาปอันละเสียแล้วนั่น คือบุญก็ตามบาปก็ตามเป็นสมมุติทั้งหมดหนุนเพื่อพระนิพพาน เมื่อหมุนพระนิพพานถึงพระนิพพานแล้วบุญก็เหมือนบันได ก็ปล่อยกันเองเข้าถึงบ้านแล้วปล่อยบันไดเอง บุญบาปละหมดเลยไม่มีอะไรเหลือ ที่ท่านว่าถึงนิพพาน ที่ด้วยปุญญาปาปะปะหินะ การละ บาปละบุญปล่อยหมดไม่มีอะไรเหลือทีนี้เรียกว่าความหวังอะไรหมดโดยสิ้นเชิง ความต้องการอะไรในสามแดนโลกธาตุ ไม่มี เหลือแต่ความพออันเลิศเลออยู่ไหนเลิศเลอแต่ไม่เลิศเลอผาดโผนแบบโลกเลิศเลอ เลิศเลอแบบธรรม แบบพอ ความพอของธรรมเป็นอย่างนั้นจึงไม่มีอะไรเทียบได้แล้ว ในสามเดือนโลกธาตุเข้ากันไม่ได้เลย ความพอของธรรม สุดยอดของธรรมกับความพอของโลกพอระยะนี้ ไปหิวระยะนั้นอยู่อย่างนี้ มีอิ่มมีพอมีหิวมีโหยแต่ความอิ่มในธรรมนี้อิ่มไปเรื่อยๆอิ่มไปเรื่อยตามท่านผู้พออิ่มเต็มที่แล้วอิ่มไปหมดโดยประการทั้งปวง นี่พูดตั้งแต่เรื่องความหวังของกิเลสมันพาดีพาดี ทีนี้เรามีแต่กิเลสอย่างเดียวหรือความหวังธรรมก็มีนั่น เมื่อธรรมมีแล้วก็ดียิ่งทางธรรมก็ดีไปเรื่อยๆกิเลสมีก็ดีไปทางกิเลส ก็มีความทุกข์ความลำบากลำบนหมุนไปเรื่อยๆเพื่อความทุกข์ตลอดสายไม่มีต้นมีปลายคือกิเลสพา หัวใจสัตว์โลกหมุนนั่นเอง นี่ธรรมพาหัวใจสัตว์โลกหมุนหมุนเพื่อความสิ้นทุกข์ไม่มีอะไรเหลือต่างกันอย่างนี้ มันหมุนอยู่ในหัวใจเรา ถ้าทางใดได้รับการบำรุงส่งเสริมมากทางทางนั้นจะมีกำลังมาก ทางกิเลสมีกำลังมาก ก็เพราะการส่งเสริมมันดึงมันดึงแล้วก็ไปตามมันก็มากทุกข์ของสัตว์ก็มาก ในโลกนี้ไม่มีอะไรบกพร่องเรื่องทุกข์ของสัตว์ ทุกอย่างยากไม่ว่าสัตว์น้ำสัตว์บกบนฟ้าอากาศซึ่งอยู่ในแดนสมมุตินี่ทุกข์ทั้งนั้น อย่างนี้คำว่าความสุขท่านเอาชื่อไปใส่ความสุขนิพพานคือเลยแล้ว ท่านก็มาเทียบกันบรมสุขนิพพานังปรมังสุขขัง บรมสุขคำว่าบรมสุขก็เป็นสมมุติอันหนึ่งพอเข้าถึงอันนั้นแล้วบรมสุขหายไปเองเหลือแต่ธรรมชาติล้วนๆไม่ต้องเสกสรรพันยอมีชื่อไม่มีชื่อไม่สำคัญ อันนั้นพอดีอยู่ทุกอย่างแล้วแต่ไม่เรียกว่าพอนั่น คือพอทุกอย่างพอดีทุกอย่างนั่น นี่แหละการสร้างความดีการฝึกฝนอบรม ตน ถ้าจะปล่อยให้เป็นไปเฉยๆกิเลสไม่ได้ปล่อยนะกิเลสยิ่งเหนียวแน่นเข้าทุกวันทุกวันหมุนไปเรื่อย เราเป็นเจ้าของของหัวใจดวงนี้ เราต้องเป็นผู้รับผิดชอบต้องฝ่าต้องฝืน กับกิเลสไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยหนักเข้าดีเข้าดีเข้าต่อไปความหมุนของธรรมนี้กิเลสมาเป็นข้าศึกไม่ได้เลย โล่งไปเลยทีเดียว ในโล่งนี้ก็คือโล่งตอนที่ว่าไม่รู้จักหลับจักนอน นะ มีแต่จะหมุนออกเรื่อยนี่ว่าโล่งเลยทางที่จะไปนิพพานถึงเรียกว่านิพพานอยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมบุดหวิดบุดหวิดจับผิดจับถูกอยู่นั้นทีนี้มันขยันขยันจับนี่ใช่ไหมล่ะลืมหลับลืมนอน ลืมทุกอย่างไปเลย นี่แหละความเพลินไม่ใช่มีแต่กิเลสทางธรรมเหมือนกันมีเหมือนกัน มีทางธรรมเพื่อความสิ้นสุดมีกับทางกิเลสไม่มีทางสิ้นสุด อย่างนี้ไปเรื่อยๆต้นกับปลายไม่มี แต่เรื่อง หมุนไปทางธรรมะนี้ถึงต้นไม่มีปลายมีเลย นี่จะสุด กิเลสจะกูดด้วนไปวันหนึ่งแล้วสุด ทางเดินตามมัตตะวัฏจักรจะไม่เดินอีกต่อไป เรียกว่า ธรรม หมุนไปทางธรรมเป็นอย่างนี้ หมุนไปทางโลกเป็นอย่างนั้นต่างกัน ผลก็หนุนมาเป็นลำดับลำดา เราได้สุดกำลังของเราแล้วช่วยโลกคราวนี้ ช่วยหยาบๆก็ช่วยช่วยทางด้านนามธรรมคือวัตถุธรรมหนึ่งนามธรรมหนึ่ง วัตถุธรรมได้แก่เชิญชวนพี่น้องทั้งหลายขวนขวายสมบัติเงินทองเข้ามา เพื่อหล่อเลี้ยงอัตภาพร่างกายชีวิตจิตใจของเราซึ่งเป็นส่วนรวมแห่ง แห่งคนทั้งชาติให้พออยู่พอเป็นพอไปเหมือนกับโลกเขา เกี่ยวกับด้านวัตถุดังเราเสาะแสวงหาทองคำดอลลาร์เงินสด นี่เพื่อเป็นหลักเป็นเกณฑ์แห่งชีวิตจิตใจของพี่น้องชาวไทยเราทั้งชาตินี่ นี่เรียกว่าด้านวัตถุ ส่วนด้านธรรมะเพื่อเป็นหลักเป็นเกณฑ์ของทั้งวัตถุและนามธรรมคือจิตใจเองหนุนตัวขึ้นด้วยอำนาจแห่งอรรถแห่งธรรม ฝึกฝนอบรมตนให้เป็นคนดีหนาแน่นขึ้นด้วยศีลด้วยธรรม มีความสุขความเจริญสมบัติภายในยิ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากยิ่งเพราะสมบัติภายภายภายนอกคือคือวัตถุ แล้วก็ยิ่งเด่นขึ้นภายในจิตใจมีสุดท้ายบางรายเอาตัวรอดได้ไปจากธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ นี่ที่เราช่วยโลกคราวนี้เราช่วยเต็มกำลัง นี่เราก็พอทราบบ้างแล้วว่าเวลานี้ธรรมะของเราเขากำลัง ออกในประเทศไทยเรายังไม่แล้วยังออกทั่วโลกอีก โดยทางอินเทอร์เน็ตนี่ก็เราก็คิดคาดเอาไว้ว่าจะพอเป็นประโยชน์แก่พี่น้องชาวไทยเรา พอสมควร ที่อยู่เมืองไหนเมืองไหน ซึ่งเป็นชาวพุทธ มีความสนใจใคร่อรรถใคร่ธรรม อยู่เสมอแล้ว เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วจะเป็นเครื่องดูดดื่มทางด้านจิตใจเพิ่ม ทำภายในใจให้มากขึ้นมากขึ้นทุกแห่งทุกหนเรียกว่าทั่วโลก ในการช่วยชาติคราวนี้บ้างพอประมาณ แล้วแน่ใจว่าจะได้รับผลรับประโยชน์ จะพอเป็นไปกับค่าแห่งความภาคความเพียร ความสละตายของเราที่ทำเพื่อตนเองก่อนอื่นใด ที่เรียกว่ามุ่งต่อนักผลนิพพานเป็นตายไม่คำนึง เมื่อปรากฏผลขึ้นมาแล้วแจกจ่ายไปกับบรรดาชาวโลกทั้งหลายก็คิดว่าจะได้ผลพอประมาณแม้ไม่มากก็ได้ ไม่เสียคุณค่าไปโดยถ่ายเดียว ถึงจะเสียภายนอกส่วนภายในของเราคุณค่านี้ก็เต็มหัวใจแล้ว ถ้าใครจะไม่เอาเลยจะไม่ฟังเสียงอัดเสียงธรรมซะเลยมันก็เป็นกรรมของสัตว์ผู้ผู้สอนสอนด้วยเจตนาเมตตาสงสารอย่างแท้จริงไม่ได้สอนแบบลอยๆสอนแบบ สินจ้างรางวัลหรือสอนแบบเห็นแก่โลกามิเราไม่มี โลกนี้เราไม่มี แม้เราช่วยโลกเต็มเม็ดเต็มหน่วยใครจะขนสมบัติเงินทองมาให้เราเราก็ไม่เคยมีกับสมบัติเงินทองเหล่านี้ยิ่งกว่าที่จะหนุนชาติไทยของเรา ให้เข้าสู่จุดมีความแน่นหนามั่นคงนี่อันนี้มากในหัวใจเรา สำหรับผลที่เราจะได้มาเพื่อเราเรียกว่าเราไม่มี เราพอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมีแต่สงเคราะห์โลกไปเต็มกำลัง ในขณะที่มีชีวิตอยู่เท่านั้นดังนั้นพี่น้องทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วควรจะมีพิจารณาบอกว่าหลวงตานี้ไม่ไม่นานนะจะตายก็บอกแล้ว ก่อนตายขอให้พี่น้องทั้งหลายได้รับอรรถรับธรรมตามเจตนาที่เต็มไปด้วยเมตตาสั่งสอนตลอดมาอยู่เวลานี้บ้างพอประมาณหลวงตาจะไม่ตายเปล่าๆตายตายแห้งๆ ธรรมะปฏิบัติมาแทบเป็นแทบตายแทนที่จะเป็นประโยชน์แก่โลกบ้างกลับไม่มีอย่างนี้ขออย่าให้มีในหัวใจของหลวงตาเลยนะ ขอให้อุตส่าห์พยายามบืนเถอะเราบืนเพื่อเรา ไม่ได้บืนเพื่อใครนะเราบืนเพื่อเราหนัก ก็หนักเพื่อความสุขและผลอันดีต่อเราเอาหนักไปกิเลสทรมานเราหนักมากต่อมากกี่กับกี่กันมาแล้ว เรายังทนมันได้ทำไมเราทนต่อความหนักเพื่อคุณงามความดีที่จะส่ง เราให้ถึงวิมุตติหลุดพ้นหรือความดี ถุงขึ้นไปลำดับจนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นทำไมจะบึกบืนไม่ได้ ให้คิดอย่างนี้เพื่อตัวเองอย่าไปเพื่อผู้หนึ่งผู้ใดมันจะทำให้กำลังวังชาศรัทธาความเพียรที่อุตสาห์พยายามนั้นเบาลงผลจะมีน้อยมากนะ ในอุตสาห์พยายามทุกคนช่วยตัวเองทั้งนั้นแหละเกิดมาก็เกิดมาด้วยบุญด้วยกรรมของเราไม่ได้เกิดมาจากบุญจากกรรมของผู้หนึ่งผู้ใดในสามแดนโลกธาตุนี้เกิดมาด้วยบุญด้วยกรรมของเราบุญกรรมก็คือว่าดีและชั่ว ตามที่ท่านแสดงว่ากรรมังสัตว์เตวิพัฒติ จริตังขีนัปปริตังกรรมย่อมจำแนกแจกสัตว์ให้เป็นมีความประณีตเลวทรามและสุขทุกข์ต่างกัน นี่แหละนี่เป็นกรรมของสัตว์แต่ละรายละรายนี่เราเกิดมาแต่ละคนแต่ละคนเรามาด้วยบุญด้วยกรรมของเรา เมื่อเป็นเช่นนั้นเราจึง ควรอย่างยิ่งที่จะทนุถนอมตัวเองด้วยคุณงามความดี หนักเอาเบาสู้ตลอด เราทำเพื่อเราสมกับว่ากรรมเป็นของเราที่ท่านเรียกว่ากรรมสากโกวิ กรรมเป็นของเราทุกคนทุกคนกรรมดีกรรมชั่วเป็นของเราท่านบอกกัญญานังวาปาปะกังวา ทัตทายาโทปวิสามิ เรากรรมเป็นกรรมเป็นของเรา บาปก็ดีบุญก็ดีเป็นของเราทั้งนั้นที่จะต้องได้รับผลแห่งกรรมของตนนี่ เมื่อเป็นอย่างนั้นเรียกว่าเรารับรองหรือเรารับผิดชอบตัวของเราร้อยเปอร์เซ็นต์จึงขออย่าลืมคำว่าเรารับผิดชอบเราร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งไปทั้งอยู่ อยู่ก็อยู่ในโลกนี้ไปก็ไปโลกหน้าโลกชีวิตต่อไป เห็นเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีไปด้วยการรับผิดชอบของเราด้วยดีมาแล้ว เราจะมีความสุขความเจริญด้วยกัน อย่าลืมคำว่ากรรมเป็นของเรานะไม่มีใครช่วยใครได้เกิดมากี่กี่รายก็ตามมาด้วยอำนาจแห่งกรรมของตัวของตัวหนุนมากดลงก็กรรมของเราเองกดเราเพราะความดื้อด้านหาทำในสิ่งไม่ดีทั้งหลายเดี๋ยวกรรมดีหนุนเราขึ้นก็เพราะเราเป็นผู้ทำเองนี่แหละให้ให้อย่าลืมคำว่าเราว่าเราว่ากรรมเป็นของของเราทุกคน ถือเป็นความจำเป็นทั่วหน้ากันจะเบิกจะเบิกเหมือนเราตกน้ำตกน้ำนี่ยังผู้อื่นยังมาช่วยได้อยู่นะแต่ในระยะที่ไม่มีผู้อื่นนี่ก็เราก็ต้องช่วยเราเต็มเหนียว นี่มันยังมีแยกอยู่ถ้ามีผู้อื่นช่วยก็ยังดี แต่สำหรับการเกิดการตายความสุขความทุกข์ทั้งหลายไม่มีใครช่วยเลย เราเป็นผู้ช่วยเราร้อยเปอร์เซ็นต์จึงให้หนักแน่นในเราเป็นผู้รักเรา ช่วยเราร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ก็แล้วกันนะวันนี้ก็ไม่พูดอะไรมากนักละพอสมควรเอาละพอนะ